Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำช่วงเดือนมกราคมกันนะคะว่าชาววันจันทร์ดวงพลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะอยากให้ชาววันจันทร์ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆพลังงานชาววันจันทร์มกราคมนี้หลายท่านโฟกัสไปในเรื่องของการเงินอย่างเดียวเลยนะคะมองไปในอนาคตมากขึ้นกว่าเดิมว่าเราจะต้องหารายได้มาจากทางไหนเพิ่มเติมทำอะไรมากขึ้นกำลังวางแผนอนาคตชีวิตตัวเองกำลังอยากทำนู่นทำนี่มากขึ้นกว่าเดิมนะช่วงนี้เราอาจจะหัวหมุนนิดนึงยุ่งๆนิดนึงนะคะมีหลายเรื่องหลายอย่างให้ต้องได้รับผิดชอบให้ต้องได้จัดการจนบางทีเนี่ยชาววันจันทร์คุณไม่มีเวลาส่วนตัวให้กับตัวเองเลยด้วยซ้ำเนาะหลายอย่างตอนนี้นะคะมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะมีการที่เราอาจจะต้องได้ปรับตัวในการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยมันเป็นการทำอะไรบางอย่างที่มันท้าทายความสามารถคุณมากขึ้นกว่าเดิมหากใครอยู่ในช่วงของการทำงานเนาะชาววันจันทร์มกราคมนี้คุณกำลังจะมีข่าวดีนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับขั้นปรับตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสได้รับผิดชอบอะไรที่มันมากขึ้นและเป็นความรับผิดชอบที่อยากจะบอกเลยว่าชาววันจันทร์นับจากนี้ไปนะมันมีอะไรที่ท้าทายชีวิตคุณเข้ามามากขึ้นทำให้คุณต้องเหนื่อยบางทีเหนื่อยจนไม่มีเวลาพักผ่อนรักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณกำลังจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนาะบางท่านเนี่ยไม่ค่อยได้นอนเลยนะคะทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือว่ามีเรื่องที่เราจะต้องได้ทำอะไรแล้วเหมือนกับเราไม่สามารถที่จะพักผ่อนได้ในหัวเราต้องมีการวางแผนเราต้องคิดเราต้องต่อยอดอยู่ตลอดเวลาทำให้มันกินเวลาการพักผ่อนคุณไปในช่วงนะคะมกราคมนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะเจ็บคอเป็นไข้เป็นหวัดนะยิ่งอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยชาววันจันทร์ก็ดูแลสุขภาพด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะช่วงนี้เนี่ยพลังงานของฮาพลังงานของชาววันจันทร์นะคะให้เห็นว่าคุณกำลังโฟกัสเรื่องเงินนะคะคิดว่าจะต้องต่อยอดยังไงเกี่ยวกับการเงินดีจะทำอะไรเพิ่มเติมดีจะลงทุนทำอะไรดีจะขยับขยายอะไรดีจะทำอาชีพเสริมดีไหมจะทำยังไงให้มันเหมือนกับมีการงอกเงยทั้งผลและกำไรของเม็ดเงินมากขึ้นกว่าเดิมใครที่เคยหยิบยืมคุณไปใครที่เคยเป็น เป็นเอ่อมาหยิบยืมคุณคุณเคยเป็นหนี้ก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณกำลังวางแผนคิดที่อยากจะปลดหนี้ปลดสินและหรือใครที่เคยหยิบยืมคุณไปเนี่ยคุณก็มีการวางแผนแล้วว่าคุณจะใจแข็งมากขึ้นในการทวงถามนะคะตอนนี้ก็เห็นพลังงานถึงคุณกำลังโฟกัสแต่เรื่องเงินอย่างเดียวเนาะชาววันจันทร์นะคะหลายท่านนะที่ผ่านมาเราอาจจะแบกหามภาระแบกหามหลายๆอย่าง ของปัญหาครอบครัวปัญหาเพื่อนฝูงก็คือเป็นช่วงที่คุณอาจจะรับผิดชอบแทนคนอื่นมากจนเกินไปนะคะแต่ว่าคุณอาจจะไม่อยากพูดไม่อยากที่จะบอกเพราะอันไหนคุณรู้สึกมองข้ามได้มองข้ามแต่มาณวันนี้เนี่ยชาววันจันทร์เห็นถึงพลังงานที่คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเอาเปรียบชีวิตคุณแล้ว นะช่วงนี้อาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะที่สำคัญคุณจะมีอีโก้มากขึ้นกว่าเดิมอีโก้ในที่นี้ของชาววันจันทร์คือคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันคุณก็ทุ่มเทเหมือนกันตรงไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณเต็มที่แล้วหากคุณจะถูกเอาเปรียบเราอาจจะไม่ได้มีการปะทะอารมณ์ใครแบบตรงไปตรงมาแต่คุณเองก็จะเริ่มนิ่งมากขึ้นเหมือนเป็นการเรียกร้องความสนใจมากขึ้นกว่าเดิมว่าเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจนะหากใครมาทำแบบนี้กับเรานะคะก็จะเริ่มตึงมากขึ้นเนาะชาววันจันทร์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยเขาอาจจะมีการเข้าใจผิดคุณได้บางคนเนี่ยมองว่าคุณมีอีโก้บางคนมองว่าคุณหยิ่งบางคนมองว่าคุณแบบดูจริงจังมากจนเกินไปนะคะก็อาจจะการอาจจะขาดการเคารพในความรู้สึกนะคะบางทีเรามีคำพูดวาจาที่มันหนักแน่นนะคะบางทีคนรอบข้างก็จะมองว่าเราไปทำร้ายความรู้สึกทำร้ายน้ำใจเขาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของวาจาเรื่องของคำพูดด้วยนะแต่เอาจริงๆเนี่ยให้เห็นถึงการที่ชาววันจันทร์คุณกำลังจะมีการขยับขยายชีวิตของตัวเองนะคะหลายท่านมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนมีเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะมีข่าวดีเกี่ยวกับต่างประเทศหรือหลายๆท่านนะคะอาจจะมีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์แล้วเราจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงในสายงานออนไลน์ที่เรากำลังทำมากขึ้นกว่าเดิมทุกอย่างก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะตอนนี้คือมันไปเด่นในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยการเงินเด่นมากกำลังจะมีโอกาสจับเงินก้อนกำลังจะมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินนะคะแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางทีมันอาจจะไปกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างเราได้นะคะชาววันจันทร์และเรื่องของความรักก็ไม่โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้คุณโฟกัสตัวเองมากๆคุณให้ความสำคัญตัวเองมากๆนะใครที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยบางทีคุณรู้สึกว่าคุณเต็มที่กับความรักคุณเป็นคนที่คอยจัดการความรักคุณเป็นคนที่ให้มาโดยตลอดมาในช่วงมกราคมนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าในสิ่งใดที่คุณให้ไปหมดแล้วเนี่ย คุณจะไม่พยายามกระตือรือร้นและ คุณจะมองว่าคุณพยายามเต็มที่แล้วนะคะบางทีอาจจะทำให้คนรักเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเดาใจเราไม่ถูกเดาใจเราไม่ถูกว่าเออเรากำลังคิดอะไรเรากำลังต้องการอะไรบางทีมันอาจจะเป็นการประชดประชันกันเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเก่งเราหาเงินได้เราสามารถอยู่ได้เราทำทุกอย่างเราเสียสละทุกอย่างแล้วคนรักก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นบ้างตรงนี้มันอาจจะต้องลดน้อยลงในเรื่องของอีโก้สำหรับชาววันจันทร์นะคะยิ่งใครที่โสดอยู่เนี่ยช่วงนี้คุณโฟกัสเรื่องเงินอย่างเดียวเลยโฟกัสเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องเงินหลายๆท่านเนี่ยเหมือนมีการวางแผนชีวิตตัวเองใหม่แล้วว่าเราจะหาคู่ชีวิตหาคนรักที่ ดีขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีสเปคที่สูงขึ้น หลายท่านเริ่มมองหาชาวต่างชาติ เริ่มมองหาคนที่จะเข้ามาแล้วสามารถที่จะ ผลักดันชีวิตเราหนุนนำชีวิตเราให้ดีขึ้นดีขึ้น ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นที่พึ่งพาของคู่รักเนี่ย คุณจะตัดทิ้งทันทีนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจใครเนาะ บางทีก็ยังมีช่วงเวลาของการเลือกอยู่หลายๆท่านก็ยังยังเลือกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาววันจันทร์ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือทำนายยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้สวัสดีชาววันจันทร์ สวัสดีค่ะ